สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับบ๊อบจาก Image Head Channel นะครับนะฮะก็กลับมารีวิวโมเดลของเล่นกันให้เพื่อนๆดูกันอีกเช่นเคยนะครับ คราวนี้มาในแนวน่ารักจะบ่อยนะช่วงนี้นะ เพราะว่าแฟนผมก็ชอบเก็บโมเดลเหมือนกัน ก็เลยเริ่มซื้ออะไรที่มันน่ารักน่ารัก มาบ่อยมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจริงๆผมไม่ได้เก็บงานคิวนะ แต่อาจจะมีพวกฟังโกะมาอาจจะมีบ้างแต่อันนี้ก็งานแรกเลยที่ซื้อนะครับ เป็นงาน Qposket นะครับจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง ตัวนี้เป็น Kamado Tanjiro นะครับพระเอกของเรื่องนะฮะ คือไป bid เล่นๆไว้นะครับ ไป bid ประมูลเล่นๆไว้ ได้มา 250เองมั้ง260 บาทมั้งนะครับไม่รู้ล็อต Japan หรือเปล่านะ ไป bid ไว้เล่นๆนะ ชนะเฉยเลยนะครับ ก็เลยได้มา ก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน แต่จริงๆตัวนี้ออกมานานมากๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ไอ้ช่วงแรกๆที่การ์ตูนมันดังๆเนี่ย นะ ตัวนี้ก็มี2สีนะครับ เป็นธรรมดากับซีเปียนะ ส่วนมากก็ ไม่รู้ผมไม่เข้าใจว่าเขาออกมา2สีทำไมจริงๆซีเปียมันอาจจะแล้วแต่คนชอบจริงๆแต่ผมชอบสีที่มันสดๆมากกว่านะสีซีเปียอาจจะแบบไปถ่ายแล้วมันก็ถ่ายรูปแล้วสวยมากขึ้นเหรอหรือเป็น คนเก็บสีซีเปียก็จะเป็นโทนซีเปียไปหมดเลยอะไรแบบนี้เนาะแล้วแต่คนเก็บใช่ไหมอ่ะตัวนี้เป็นเบอร์ A นะครับนี่ A ก็คือเป็นสีธรรมดาถ้าตัว B ก็เป็นซีเปียนั่นเองโอเคตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากครับตัวเล็กๆโอเคเดี๋ยว unbox กันเลย โอเคครับงานนี้ก็รีวิวคนเดียวกันอีกเช่นเคยนะฮะ มุมกล้องก็ประมาณนี้นะถ้ามีหลุดโฟกัสตรงไหนก็ต้องขอประทานอภัยเพื่อนๆด้วยนะครับอ่ะรอบๆกล่องให้ดูกันใกล้ๆทีตัวนี้เป็นของค่าย Aniplex นะฮะ นี่ Aniplex ก็เป็นค่ายที่ทำ มังงะนั่นเองเอ้ยไม่ใช่มังงะแอนิเมชันนะครับ <laughs> อ่ะรอบๆกล่องก็จะแปลกตามากกว่า งาน Banpresto อื่นๆที่ผมรีวิวแบบเต็มสเกลอะจริงๆอันนี้ก็ Banpresto เหมือนกันนะเป็นบันไดสปิริตด้วยนะน่าจะเป็นล็อต Japan นะเนี่ยใช่ปะ อ๋อนี่ อาจจะเขียนว่า outside Japan ตรงนี้ อาจจะเป็นล็อตฮ่องกงนะครับนี่ from outside Japan หรือเปล่าวะ น่าจะใช่แหละมั้งเออช่างมันเถอะ นะ ล็อตไหนจริงๆผมเคยมีพูดเรื่องแมวทองมาแล้ว EP 1เลยมั้งไปลองดูกันได้นะครับแต่ตอนนี้สติกเกอร์ไม่ค่อยแปะกันละ นะเปลี่ยนใหม่มาเรื่อยๆ ตั้งแต่เก็บมาก็ 4-5 ปีได้นะครับโอเคมา unbox กันเลย อ่ะออกมาแล้ว งงเลยนะได้มือหนึ่งมาราคา260 บาท นี่ มีเบอร์นะครับของแท้แน่นอนเป็นมือหนึ่งด้วยนะ เคยเจอ bid ประมูลกันมือ200-300แล้วงงเลยนี่ไม่ได้มือหนึ่ง อ่ะข้างในก็แบบนี้แต่จริงๆงานคิวมันตัวเล็กอะ ตัวเล็กมากด้วยมั้ง นี่นะครับไม่เคยเล่นเลยนะอันนี้พูดจริงรีวิวครั้งแรกกับงาน Qposket นะครับไม่รู้จะต้องแตกลายหรือเปล่า นี่เป็น3 part นะครับก็มีฐานมีตัวแล้วก็ มีหัวมาให้โอ้นี่หัวนี่พัน bubble มาให้เยอะมากเลยนะ แต่จริงๆงานคิวมันก็น่าจะเด่นที่หัวใช่ไหมเพราะว่าหัวจะโตนะครับแล้วก็ตัวเล็กมันเป็นสเกลเหมือนสเกล SD ครับนะจุดเด่นเรามาดูที่จุดเด่นกันเลยก็คือหัวของเขา อ่ะนี่ห่อมาเป็นไก่นี่เลย ไก่ชานอ้อย <laughs> เฮ้ยหิวอ่ะ รีวิวดึกๆก็เซเว่นก็ปิดนะฮะช่วงนี้เบื่อมาก หิว เอาโมเดลไปต้มกินเลย อ่ะนี่นะครับจุดเด่นเลยก็จะอยู่ที่ดวงตานะครับของเจ้างาน Qposket นะครับจะเป็นตาแบบแบ๊วๆนะ น่ารักไหมเฮ้ยน่ารักจริงอ่ะ น่ารักดีนะงานเข้าแล้วถ้าแฟนชอบทำงานวันนี้ แตกลายแน่ๆนะครับ <laughs> นะอาจจะแตกลายกันได้นะครับเพราะว่าน่ารักมากๆเลยนะฮะ มันเป็นแบบเคลือบใสด้วยนะฮะเนี่ยมันจะเป็นแบบพื้นผิวมันจะเป็นแบบมันวาวนะครับมันปกติตรงนี้มันจะเป็นสีด้านใช่ไหมที่เราเห็นกันปกติอันนี้จะเป็นแบบเคลือบมานะครับทำให้เงาเห็นไหมเห็นเงาสะท้อนไฟในดวงตาไหมนั่นแหละเพราะมันเงานะครับ น่ารักเลยทีเดียวนะและอีกอย่างครับพอลำหัวมันโตหูมันก็โตพอหูมันโตเนี่ยมันก็จะเห็นต่างหูนะครับชัดเจนนี่ แล้วทันจิโร่ก็จะเด่นเรื่องต่างหูรูปไพ่ใช่ไหมแต่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ยังถือว่าสวยนะถือว่าโอเคเลยนี่มีการเฟดสีด้วยไล่ volume สีผมด้วยนะครับ เป็นแบบน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนอะไรอย่างนี้ออกจะแดงๆนิดนึงนะแผลเป็ดก็ชัดเจน พื้นผิวก็เรียบเนียนมากๆครับ นะต่อไป body กันบ้างเดี๋ยวใส่เลย อันนี้เป็นแบบว่ามันเป็นกลมนะเพื่อนๆ มันเป็นแบบกลมทำให้แบบมันไม่ได้เป็นล็อกแบบเป็นล็อกแบบเป็นเหลี่ยมๆทำให้มันหมุนได้ไงพอเราเซตท่านะเนี่ยมันหมุนหัวได้เห็นปะ เวลาถ่ายรูปมันหมุนได้เนาะ ถ้าตัวอื่นถ้างานไอเต็มสเกลที่ผมซื้ออะดิพวก DXF อะมันจะล็อกมันจะหมุนหัวไม่ได้นะครับ นี่ มาดูมือเล็กๆนะครับเป็นแบบแนวน่ารักนะสเกล SD นะครับ เสื้อคลุมตัวนี้นี่มันดีตรงที่มันให้กล่องมาด้วย กล่องไม้ด้านหลังที่เอาไว้ใส่เนซึโกะ เนี่ยมันให้กล่องด้วยนะครับน่ารักเลย น่ารักดีไว้งานนี้เว้ย นะครับตอนนี้ดาบกับ ด้ามดาบก็จะอยู่ในฝักไม่ได้ดึงออกมานะครับเป็นท่าทางเหมือนกำลังจะเดินทางไปไหนสักที่ นะข้างนี้มือขวาก็กำมัดเอาไว้ นะแล้วก็ลายตารางที่เสื้อเนี่ยก็ มีส่วนแบบเว้าส่วนโค้งนะทำให้ดูว่า มันเหมือนว่าผ้ามันกำลังพันอยู่ตามตัวอะไรประมาณเนี้ย นะ เห็นไหมมีความย้วยมีความแบบผ้าอะไรเงี้ยทำให้ดูเป็น มีความชัดเจนอะว่ามันพับอยู่เป็นข้อต่ออยู่อะไรประมาณนี้นะฮะ สวยงามมากๆนะส่วนขาก็เหมือนกันแทบทุกตัวแหละไอ้ body DXF นะครับเป็นแบบนี้กันหมดเลยกันทุกตัวนะฮะ รองเท้าก็เห็นเหมือนกับตัวธรรมดา ทั่วไปนี่ รองเท้าก็เหมือนกันเดี๋ยวผมจะไปเอาตัว DXF มาเทียบให้ดีกว่าว่ามันต่างกันประมาณไหนนะ นี่ก็ ลองหยิบมาให้ดูนะครับ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆจำได้ผมเคยรีวิวมานานมากแล้วตั้งแต่การ์ตูนมันยังไม่ลง Netflix ยังไม่จบเลยมั้งนะฮะตอนนั้นคือกระแสแรงมากๆแล้วราคาโหดมากผมซื้อตัวนี้พันหนึ่งมั้งหรือ1,200นั่นแหละประมาณนี้เลยนะครับเป็นล็อต Japan แรกๆเลย นะก็เพื่อจะมารีวิวเพื่อนๆดูกันนะฮะ <laughs> รีบจัดเนี่ยแต่ตัวนี้มีปัญหาตรงที่ดาบมันเป็นอย่างนี้เห็นปะดาบมันวางไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็อ่อนด้วย เนี่ยคือวางปุ๊บพาดบ่าเนี่ย นี่ผมวางไว้ตั้งนานไม่ขยับไปเยอะนะวางได้นะหยิบปุ๊บเรียบร้อยเลย <laughs> เอามาจากตู้โชว์ทีเดียวนะครับถึงกับล่วงเลยทีเดียว โอเคช่างมันไว้ก่อนมาดูการเปรียบเทียบการรีวิวนั่นช่างมันละหงุดหงิดละ หลุดบ่อยจริงๆน่าจะเพื่อนๆน่าจะเป็นกันหลายคนนะลืมรีวิวฐาน ฐานก็เป็นกลมๆแบบนี้แตกต่างกับตัว DAF นะจะเป็นวงรีรูปไข่ใช่ไหมของ Qposket เนี่ยจะเป็นวงกลมนะครับเป็นวงกลมแล้วก็สกรีนว่า Qposket ด้วยนะครับแล้วก็จะมี texture ลวดลายเหมือนเป็น ดอกไม้เป็นอะไรแบบนี้นะครับรอบๆฐานแบบนี้ รูก็เหมือนกันคล้ายๆกันปักลงไปแบบนี้ เรียบร้อย อุ้ยหลุด นี่นะครับก็จะยืนเฉียง แบบนี้นิดนึง นี่เดี๋ยวเทียบสเกลให้ดูกัน นะครับก็ประมาณนี้ สูงกว่ากันเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ดูจริงๆนะเอาจริงนะตัวนี้น่ารักกว่าเยอะเลย <laughs> ถูกกว่าด้วยไอ้พวกนี้แม่ง 700-800 อันนี้เองเท่าไหร่เอง300-400ป่ะ แล้วแต่ตัวแล้วแต่ตัวประมาณ400นะ <laughs> เดี๋ยวเทียบส่วนสูงให้ทีหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะฮะ ประมาณ15 16 17 17เซนนะฮะไอตัวนี้ประมาณ17เซน นะส่วนเจ้า Qposket เนี่ย ประมาณ15เซนนะเฮ้ย 2-3 เซนเองนะเนี่ยไม่เยอะเลยแต่ดูเหมือนเยอะนะ เนี่ยเทียบกัน รีวิวไม่กลางเลยนะ <laughs> โทษที ให้ดูหน้าให้ดูนะแต่หน้ามันเป็นแบบสเกลแบบสมจริงไงสมส่วนไง แบบนี้นะครับ ตัวเนี้ย น่ารักก็เยอะ โอเคเดี๋ยวไปดูภาพหลายๆมุมของเจ้างาน Qposket Tanjiro กันเลยครับ เรียบร้อยครับการ รีวิวนะครับงาน Qposket นะ Kamado Tanjiro จากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับบอกเลยว่า น่ารัก แพ้เลย <laughs> แพ้อะไรอย่างนี้เลยนะครับจริงๆนะหน้ามันดูน่ารักดีนะตอนแรกไม่คิดจะเก็บเลยนะแบบจริงๆแบบไม่ค่อยชอบงานที่มันไม่ค่อยแบบสเกลสมส่วนอะ ชอบสมส่วนแบบไม่สมส่วนอะไม่ค่อยชอบนะแต่เวลามาดูมันดีแต่ใจนะ <laughs> นะครับก็อาจจะหามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะถ้าเป็นตัวอื่นอะไรเงี้ยนะครับพอดีตัวนี้ไปบิดเล่นๆแล้วมันได้ราคาถูกมาก็เลยเอามานั่นเองนะครับ260 บาทเองฟุกแหละโชคดีไม่มีใครบิดต่อเพราะว่ามันเป็นงานเก่าแล้วมันออกมานานแล้วนั่นเอง หน้าร้านแบนเพโต้น่าจะอยู่675เลยนะราคา นะครับประมาณนี้นะโอเคก็ฝากติดตามช่อง Image Head Channel ด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะว่าแล้วเป็นกำลังใจให้หน่อยทำมา2ปีแล้วเนี่ยปี2ปีแล้วมั้งเนี่ย นานมากนะครับคนกดติดตามไม่ถึง 2,000 เลย <laughs> นะแต่เราก็ลงคลิปเยอะอยู่นะสม่ำเสมอแล้วก็ ใช้เงินเยอะนะครับเพราะว่าต้องซื้อของมารีวิวแต่ช่องเราก็ ไม่ได้มีของที่มันแพงๆหรือว่าอะไรที่มันใหญ่ๆมันรีวิวเท่าไหร่เพราะว่ามันราคามันสูงเนาะนะครับก็อาจจะประมาณอย่างนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะไปซื้อเจ้าตัวนี้นะแล้วลองไป search ดูให้เจอจะได้มาเทียบดูว่างานมันเป็นยังไงนะของแท้นะครับหรือว่าสเกลความละเอียด detail มันเป็นยังไงบ้างก็จะได้เผื่อผ่านๆมาเจอช่องเราก็จะได้เห็นว่าเอ้ยน่าซื้อหรือไม่น่าซื้อนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่อยากจะ พูดคุยกันมากขึ้นนะครับเข้ามาติดตามไว้ในเพจก็ได้ใน Facebook ชื่อว่า Image Head TH นั่นเองนะครับก็โลโก้เดียวกับช่องเลยนะครับโอเคยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ